Lingling คองและออมกรณ์นภัสนะคะ เชิญชวนร่วมแบ่งปันพลังใจเพื่อเด็กๆผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะด้วยเสื้อนะคะน้อง Clover สัญลักษณ์แห่งการไม่ยอมแพ้ซึ่งมี2สีได้แก่สีขาวและสีดำค่ะเป็นเสื้อจากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กโดยเปิดจำหน่ายครั้งแรกในงาน LingOrm Birthday Charity 2025 ที่จะจัดขึ้นพรุ่งนี้ที่ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวานในราคาตัวละ 333 บาทค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมในวันงานนะคะแต่อยากสนับสนุนเสื้อทีเชิ้ตลายน้อง Clover ก็สามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook มูลนิธิโรงพยาบาลกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งสามารถบริจาคผ่านบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB เลขบัญชี 038-107-6900 ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าเลยค่ะใครที่ไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะก็ไปร่วมสร้างปาฏิหาริย์กับการเป็นผู้ให้กับสองสาวหลิงหลิงกับออมได้รายได้นะคะจะนำไปช่วยเหลือน้องๆผู้ป่วยโรคมะเร็งโครงการเพื่อการปลูกถ่ายไขกระดูกและสเต็มเซลล์ในผู้ป่วยมะเร็งเด็กจากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติต่อไปค่ะ